เราถ่ายลง TikTok ดิ
อ๋อระบบโฆษณาที
ครับผม เขาอยากทายครับผมจะไปฟ้องผมเด้อ
การตลาดที
ครับผม
เอา
ถ่ายให้มันงามๆเด้อ
งามอยู่ครับผม
เขาเอาดีกว่าพ่อใหญ่เนี่ย สะอาดดี
ตอนมาให้น้ำหกคลิปเอ้า
จากเราเมียบักลาสร้างแล้วตี้ ตั้งแล้วย้ายหน่อยสร้างให้แล้ว
อ่ะแป๊บหนึ่งครับผม
ย้ายหน่อยสร้างให้ก็แล้วบัดนี้ก็คิ้วบักลาล่ะ คิ้วบักลาแล้วก็คิ้วยาย ไปของเพิ่น
เดี๋ยวนะครับผม
อุ้ยตายกูไม่แดกข้าวเลย
ผู้ใดเน้องมาก่อนบัดนี้
อืมบักน้อยๆหั่นนะ
คนใครนะคนเอาอย่างไง
เล็กไก่
เลยไก่เนาะครับผม
กูบ่ต้องใส่ผักให้มันเด้อ
อ๋อครับผม
แต่บ่ต้องใส่ ผักใส่หยังให้มัน
ครับ
น้ำมันต้องหลาย
ครับผมกินจูบ่กินหลายบ่ กินเยอะอยู่บ่
กินหลายบ่ มีกินเอาภาพสามบ่ลูก ตาก็ย้ายพร้อม <laughs> ถ้วยเดียว
ไปถามซื้อๆไปให้ทำเก่าครับผม
ตามันบ่สิอันกินก๋วยเตี๋ยวดอกแล้วบ่มัก บักมีกับลูกชิ้นบ่
ต้องเอาลูกชิ้นครับผมเพราะว่าเลือดเบิดครับผมอุ้ยได้กระเทียมบ่ ครับผม
หอมก็บ่ต้องใส่นะ
ครับ
มันบ่กินหอมเจียว
บ่กินหอมบ่
เอาหมูได้ไหม
ครับผม
น้ำบ่ต้องเยอะ
ครับ
อ๋อ
เป็นหยัง
กินเล็กใส่ก๋วยเตี๋ยว
เล็ก ครับผม
ผักเยอะๆเนี่ย
ผักเยอะๆเนาะ
เผ็ดนิดเด้ออย่าเอาหลายไปเรื่องเผ็ด
ครับผม เอามาลาบ่ บ่เอาเนาะ
เอาใส่บัด
มี มี
เอาใส่บัดอันนี้
ใส่บักพริกบ่ละ ใส่พริกบ่
นี่ครับคุณพี่ขอบคุณมากครับผม
มีใส่พริกบ่
โอ๊ย ก็สิบักฟากก็สิเกิดไปนี่แล้ว
ใส่บักพริกบ่
โอ้ยอย่าใส่หลายคักปานนั้นนะยายนี่ก็เลย เฮ้ยเสียเอาถามมาอยากคุยเรื่องไป
หมูนะคุณพี่
จ้ะ
ครับผม
นี่เคยดินบ่วะ
นี่อยู่ครับผม
เออเคยดินไม่ใส่เห็ดแห้งนะ
เฮ็ดแห้งบ่
เนี่ย
อืมครับผม
ไก่สองน่อง ไก่สองน่องห้าสิบบาท
ห้าสิบครับ
ต้มสี่
ไก่ไก่ห้าสิบครับผม
ใส่หัวนำเถอะ
ครับผมอยากได้อยากได้ทั่วเต็นเอาเด้อครับผม แป๊บหนึ่งเลยอีกลูกเดี๋ยวผมขาดทุน นี่ครับขอบคุณครับเอาต่อเลยครับ
มีขาว
มีขาวเนาะครับผม ไก่หรือหมูครับคุณพี่สุดสวย
เอาไก่
ไก่เนาะ
ไก่โศก
ไก่สอง เขาเรียกสวยไม่ส่างครับผม ไฟสว่างสว่างยิ่งสวยครับผม
บอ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  เกิดขึ้นละ
เดี๋ยวเข้าไปดูได้ใน YouTube นะครับผม เย็นนี้ก็ลงครับ
ยูทูบดิ
ครับ
ต้องอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวเศรษฐีครับผม
บ่ต้องเอากระดูกออกเด้อ
ครับผม ไก่ไก่ ไก่ไก่พี่น้อง ของคุณพี่สุดสวยครับผม ได้เลยครับต่อเลยครับ
มี ขาว
มีขาวเนาะ
จะเอาใส่ถั่วงอกเยอะๆเลยจ้ะ
ครับ
เพราะว่าไม่ใส่
ขออนุญาตเจเลยครับผม มีขาวมาลาไหม
ไม่จ้า
ไม่ลาเนาะ ครับผม ผักเยอะๆครับผมจะได้คิดตังค์ถูกครับผมไม่ใช่อะไรครับ
น่องไก่โสมฉีกด้วย
สองเนาะ สี่ถ้วยครับผม
ฉีกฉีก
อ๋อฉีก ต้องไก่สองฉีกด้วยไก่รูดเนาะเขาเรียกไก่โคโยตี้ครับผม
การถือที่
ครับผม
ไม่ได้รู้เลยบ่ไปแค่เหรอ รู้สึกหอมเนาะ
อ๋อผมเป็นในกัญชาและใบกระท่อมครับผม
โอ้โห มาแต่ไก่เถอะว่าไก่นี่ เส้นเล็กไก่
ครับคุณพี่
ไปก่อนเนอะ
ก่อนก่อน
เอาบ่ อ๋อไปทำกันเลย
เราเอามาม่าเด้อจ้า
โอ้คุณพี่เข้าใจผมมาเลยเนาะ
น้องนี่จ่ายตังค์แล้วบอ
อ๋อครับ
น่าจ่ายหน่อยไม่จ่ายเจ้าเลย
บอกหลายลืม
จ่ายตังค์ห้า ใช่โยกไหล
เอามาม่าไก่เด้อ
ครับผม
เอาแม่โยกไปเอา
หวานโพด เติมน้ำตาลสักหน่อย
ใส่ได้ครับผมน้ำตาลผมไม่แพง ถ้าไปโรงพยาบาลนี่ขึ้นสองร้อยสามร้อยเลยครับผม
มาละมาใส่ยังไงเนี่ย
ฮัลโหล ค่ะ
ครับ
ค่ะ มี ที่มันมีแผงลอตเตอรี่ ก็มีตรงตอนเด็กนั่งอยู่ค่ะ
ลูกชิ้นเอา
ค่ะ
ฮะ
ชิ้นไม่เอา
ใช่ค่ะ
ไม่เอานะ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอากับน้องคนสวยเมื่อกี้
ได้
ครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณพี่เอาเส้นอะไรครับผม
สักครู่เอาบะหมี่หมูตุ๋น
บะหมี่เนาะบะหมี่หมูหมูสี่สิบนะครับคุณพี่
พี่เอาเอาถั่ว
ได้ค่ะ ไม่ใส่มะระค่ะ แล้วก็สั่งหมดเลยได้ไหมคะ
ครับ ทีละจานดีกว่าแล้วก็งงครับผมคุณพี่
โอเค เอาบะหมี่หมูตุ๋นของเด็ก
ครับ บะหมี่เนาะ
นะ
บะหมี่ก่อนเนาะ
บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งครับผม ผักได้ไหมครับคุณพี่
ผักได้ค่ะไม่มะระ
ผัก ไม่มะระเนาะ ขออนุญาตครับ แห้งนะ
แห้ง
ครับผม จะได้ทุกอย่างเนาะคุณพี่เนาะ
ไม่เอา เอาเอาหมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียวเนาะ
แล้วก็ลูกชิ้นด้วย
ครับผม มีอีกไหม
ใส่ได้ค่ะ
แล้วก็เส้น
เป็น เล็กไก่พิเศษค่ะ
เล็กเล็กเล็กไก่พิเศษเนาะ ครับผม
พ่อค้าอย่าลืมช้อน
โอ้ลืมช้อนครับผมขอบคุณครับคุณพี่ ปลาร้าไหม
มาไม่ไม่มาละ
เล็กไก่พิเศษ
น้องจึงต้อง รักเธอไม่ไกล แต่ใจ
ได้เลยครับ
แล้วก็เล็กหมูตุ๋นพิเศษค่ะไม่มาละ
เล็กหมูตุ๋นพิเศษเนาะ
แต่หนูขอถุงด้วยนะ
ได้ครับ ครับคุณพี่ เอา
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
โอ้คนหลายให้ล่ะ เอามีเหลืองไก่มาละ
ครับสักครู่นะครับสุดหล่อ แป๊บหนึ่งติดติด แล้วไม่รู้ใครมาก่อนครับผมคุณพี่หรือเปล่ามาก่อนผมไม่ได้จำครับผม
มาม่า
ขอปรุงก่อนนะคะ
ไก่ ยืนขาแข็งแล้วค่ะ
อ๋อครับผม คุณพี่มาก่อนเนาะ
เดี๋ยวหนูหยิบ
ได้ไหม นี่ครับผม
ขอรบกวนพื้นที่หน่อยนะคะ
ร้อย เท่าไหร่ร้อย
พิเศษสองแล้วก็ธรรมดาหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งร้อยร้อย
ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสามสิบ
อันนี้หมูตุ๋น
ร้อยสามสิบครับผม เอาหมูสี่สิบครับผม งงเลยคราวนี้ <laughs> สี่สิบ นี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณพี่เอาอะไรนะ
มาม่าไก่
มาม่าไก่เนาะ
นี่ขาวผม
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวนี่ ครับ เอาเลย มาม่าหมู
ครับผมครับ
สี่สิบบาท
เอาปลาร้าไหมครับคุณพี่
รอแล้ว มีไม่เป็นไร
สีขาวเนาะ
มีขาวทุกอย่างเอาเล็กทุกอย่าง
ครับมีขาวทุกอย่างเลยครับผม
ผมว่าสุกๆต้องมีขาว
ครับผม ไก่ไก่รวมไก่กับหมูครับผมถ้ารวมกันจะหกสิบครับคุณพี่แจ้งคุณพี่ก่อนครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณพี่สุดสวย
ของหนูเท่าไหร่
สามสิบยังแจ๋วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเหรียญเอาเหรียญมาให้ผมเนี่ยมา นี่
เท่าไหร่
สามสิบบาท
สามสิบ
เออ ประมาณยี่สิบให้ผม
เออยี่สิบนะ
เออถูกไหม
ครับผม
ผมจะเอาเหรียญ
เหรียญยี่สิบ พี่ให้ผมแบงค์ห้าสิบเนาะ
เออห้าสิบเมื่อกี้ให้ผม
คุณพี่เอาอะไรนะ ครับเดี๋ยวผมพิเศษให้ครับคุณพี่ จำบ่ได้ว่าผู้ใดมาก่อน
ผมผมมาก่อนสิ
อ๋อ
เฮ้ยมาทีหลัง
คุณพี่เขาเดินนานแล้ว ว่ามานานแล้วนี่
พูดเล่นพูดเล่น
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ยืนอยู่จะว่าแล้ว อ่าเดี๋ยวผมให้สี่สิบบาทใช่ไหมล่ะ ถูกไหมผมจะเอาเหรียญแกเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่
ครับไก่หมูเนาะ
เขาเอาสี่สิบบาทเขาก็ทอนไม่พออีก หัวใจที่พังไว้ยับ
ใส่ด้วยพี่ใส่สวยนะ ใส่สวยด้วย
ครับ ครับผม ไหนวะ เรียบบรรลืมเลย
พี่ของหนูเส้นเล็กลูกไก่เลยนะ
ที่จริง
ฮะอ๋อไม่ใช่หมี
เปิดดังๆกว่านี้หน่อยก็ได้
มีด้วย
ไม่มี
อ๋อ
สองครั้ง
ครับ
ผมฟังไม่รู้เรื่องอย่างเวลาสั่งของ
อืมครับ
เปิดให้ลั่นเลยเนี่ย
มันมาไกลเลยครับเจม
ครับผม
โดนอีกแล้ว
แล้วก็เล็กเนาะ
จ้า
ครับผมเล็กทุกอย่างใช่ไหม
ทุกอย่าง
ครับผม
เอาถั่วแดง
อยากได้ต้องเต้นเอาครับผมพ่อแม่อยู่ที่ร้านนี้ครับผม
ฮะ
อยากได้ต้องเต้นเอาครับ <laughs> อยากได้ต้องเต้นเอาครับพี่อ่าครับผมมา
อ๋อ
ลูกค้าก็รอนานจะเล่นอยู่ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวผมพิเศษให้พี่ ลูกค้าหายครับผม
โอ้ย เออ จะได้ไม่ต้องไปซื้อ บริการทุกอย่าง
ครับผมจะได้ตังค์ครับผม ต้องทำได้ครับผม
ถั่วด้วยค่ะ
ครับผม
ผมผมต่อเจ้านี้นะมั้งเมื่อกี้นะ
คุณพี่เสียครับผมอีกเจ้าหนึ่งครับผมรอนานแล้วครับ
อ๋อนี่เจ้าแล้วเหรอ เอาแสดงว่าตังค์ยังไม่ได้เนี่ยนะ
วางไว้เลยครับคุณพี่
ขอบนะขอบนะ
ครับผม ขออนุญาตเลยนะครับผมเพื่อความเร็ว ครับผม
น้ำ
หกสิบสองร้อยยี่สิบ
สั่นดอกว่า
ไอ้ยังมองผมผมผมพริกห้าช้อน น้ำตาลห้าช้อนของผมอ่ะ
ว่ามันจะสอบบ่มีคนหรอก
น้ำส้มน้ำส้มห้าช้อน พูดเล่นผมไม่ได้ใส่อะไรเลยของผม ใส่ใส่พริกไทยอย่างเดียวพอ
ขอบคุณครับคุณพี่ เล็กใส่ทุกอย่างเนาะคุณพี่เนาะ จริงนะโอ
เออ้
ยคุณพี่ ล่วงไปเลย
เราต้องตามใจลิ้นเราใช่ไหม <laughs> หัวเราะ เออ
ต้มน้ำก็เด้อน้ำร้อนมันก็เป็นของ
จะไม่อร่อย
เรื่องเปลี่ยนนั่นอยู่
มาลาไหมครับคุณพี่ครับผม
ไม่เอา อ๋อผมไม่เอาน้ำมันละ
ครับผม ไก่นะคุณพี่นะ
ห้าเดือน ฟังคนทำอย่างมั้ง
เขาจะเขาจะเอาหรือไม่เอาไป
ฮะ อ๋อพี่ผมไม่ได้มองหน้า คุณพี่ถนนไก่ อะไรนะ
น้ำไม่เยอะไกล
ครับผม
น้ำเอาเจาะเดี๋ยว
นำมาเจาะเนาะคนผ่าโดนหวยให้สิ้นหมู คอยรัดคิ้วไปจักคือบางหัน
อ้าวเสร็จแล้ว
อืมเรียบร้อยแล้วครับคุณพี่
อีกจะคิ้วเนี่ย
อีกสองครับผม
นั่งไปนอนอยู่หรอก
นี่ครับผม
ของผมสี่สิบเลยนะ
ของคุณพี่เอาเส้น
เส้นหมี่
เส้นหมี่เนาะ
เอาถั่วงอกให้สุกนะเอาไม่เอาไม่เอาตัวนั้นไม่เอา
มาลาด้วยนะ มาลาไม่เอา
อืม ถั่วงอกให้สุกด้วย
ครับผมสุดรอมาม่านะ
มาม่า
ว่าแม่
ครับผม
มาม่าใส่มาละ
ครับผมจะได้ลงไว้ก่อนกว่าจะนี่ วุ้นเส้นนะ
มีขาว
มีขาวครับผมพูดมากลืม
เอาหมูนะไม่เอาไม่เอา
ครับผม
หมู
วางไว้ก็ได้คุณพี่เดี๋ยวผมเก็บเองครับคุณพี่
พอดี
เอาชัวร์ด้วย
ครับผม โอ้กระเด็น ลืม ลืมบอกให้คุณพี่เต้นเอา
ทางอันย้ายอันหน่อย แล้วก็ไปอัน เจ้าย้อนกินอยู่หันแล้ว
น้ำน้อยเนาะ
เอออีกหน่อยก็ได้อีกนิดนั่งนิดนึง
ครับผม หน่อยนะ
ไม่เอาเลยผมเนี่ย
เออกัญชาผมครับ
ผมไม่ใช่กัญชาแทน
สุดรอได้หมดนะ
ไปนู่น
ขอบคุณมากครับคุณพี่ไม่ได้มอง
หมดอะไรยัง
หมดเอาเส้นเล็ก
เล็ก
ไก่มาใส่มะละ
ใส่ทุกอย่าง
ครับผม
เล็กไก่
เดี๋ยวไก่ทะเลแรงนะ
เล็กไก่
เล็กไก่ใส่ทุกอย่าง
ครับผม
เงียบบ่มือ
เงียบบ่เงียบดอกบ่มีแต่ว่าคนซื้อบ่มี คนซื้อเงียบ
ได้แล้วครับสุดรอ รอนานเลย สามสิบครับ สามสิบยังแจ๋วครับผม
สาม
ขอบคุณครับผม เล็กไม่มาละนะสาวสวยครับผมสาวรุ่นใหม่ไม่กินมะละ ยังดีนะยังกินผักคนอยู่ที่บ้านผมเนี่ยลูกสาวกับลูกชายไม่เอาเลย
ยุผักจะกินมะละ
อืมครับผม
ระมาระมาระ
เจ้าเอายังคุณพี่เส้นยัง
เล็ก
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 ทุกอย่างเนาะ
แมน
หมูไก่ร่วมบ่ หรือบ่ร่วม
บ่เอาแต่ไก่
ไก่อย่างเดียวเนาะ
เอารวมก็ได้รวมจักบาท
หกสิบครับผม
ฮะ
หกสิบครับ
บ่บ่รวมดอกค่ะ
บ่ร่วมเนาะ
ธรรมดา ไป
นี่ครับขอบคุณครับสาวสวย
ปรุงก่อนนะ
ชิมก่อนครับผมก่อนปรุง เส้นเล็ก
เออถามกันเบิ่งนะเรายังบ่ จะถามกันเถอะ กินแล้วบ่หมด กินแล้วกินแล้ว จ้าแต่ว่า
ครับผม ครับ
รอก็มารอนำกัน พอค่ะ
ติดตามกันได้ทางเพจและ YouTube นะครับผม โอ้ย
น่ารักจริงๆนะดู
อืมนี่ครับคุณพี่ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ